สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวสุรินทร์สิพามากิน ตำสะไบนาง มาพี่น้อง ยาว อย่าเว้าหลายเนาะ ลุยเลย ตำสะไบนาง ตำสะไบนางยั่วๆจ้า ผักก็บ่ค่อยมี มะเขือ แล้ว น้ำปลาแดกนัวๆเลย น้ำปลาแดก ตำสะไบนาง น้ำปลาแดก กินคำใหญ่ๆ แซ่บ เผ็ดอะ บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ มันต้องนัวๆ น้ำปลาแดกนัวๆ อร่อยมาก แซ่บพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้า สาวสุรินทร์คนเดิม อันนี้ก็หมดแล้วแซ่บจ้าแซ่บนัวน้ำปลาแดกเนาะจ้า มื้อหน้าก็สาวสุรินทร์สิมาหาของมากินให้เบิ่งใหม่เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า